นี่ก็เป็นซีรีส์ตอนที่ 3 แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของอธิปไตยด้านดิจิทัล
ครับ
แล้วก็สมาชิกพลเมืองดิจิทัลของดิจิทัลวัคซีนนั้นก็มาร่วมกันใส่ความคิดเห็นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ใครที่ใส่ความคิดเห็นเยอะๆ สะสมคะแนนมากๆ เราก็จะมอบหมวก Digital Vaccine Powered by DQ ให้เป็นการตอบแทนในฐานะที่มามีส่วนร่วมกับหัวข้อที่สำคัญ ซึ่งเราก็ได้เปิดตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศเนปาลนะครับ การให้ห้ามใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
การมีอิทธิพลของผู้ที่เรียกว่า
nepotism
nepotism ก็คือ
อันนี้ของเนปาลใช่ก็เด็กเส้น
เนปาล เด็กเส้นต่างๆที่ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งก็จะสามารถทำให้เห็นว่าอัลกอริทึมที่อยู่ภายในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนั้นมีผล ร้ายแรงนะครับ หากว่าเราไม่มาทำอะไรร่วมกัน ซึ่งในตอนที่ 2 ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงเรื่องของตัวอย่างจากประเทศแถบยุโรปที่เขามี Digital Services Act นะครับ วันนี้เราจะมาอ่านต่อจากคอลัมน์ Bangkok Post ของคุณกวีจงกิจถาวรนะครับ ว่าเราจะแก้ไขหรือเตรียมความพร้อมอย่างไรได้บ้าง ถึงเวลาแล้วนะครับที่อาเซียนจะต้องร่างกฎหมาย DSA ฉบับของตนเอง แม้ว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกับทุกประเทศ แต่ควรจะกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำด้านความโปร่งใส และการคุ้มครองข้อมูล และการกลั่นกรองเนื้อหานั่นเอง อาเซียนอย่างเรานั้นควรจะตั้งกลไกติดตามแนวโน้ม ข้อมูลเท็จ และพฤติกรรมของแพลตฟอร์ม รวมไปถึงช่วยให้รัฐบาลแบ่งปันข้อมูล แลกเปลี่ยนบทเรียน และลดช่องว่างดิจิทัลในภูมิภาค
อืม
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ อาเซียนต้องตระหนักถึงพลังตลาดที่มีประชากรกว่า 670 ล้านคน บริษัทยักษ์ใหญ่ที่พึ่งพาฐานผู้ใช้งานที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกโซเชียลอย่างมากในขณะนี้ ต่างจากภาษีที่อาเซียนจัดการแบบทวิภาคี อันนี้พ่อไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แสดงว่า เป็นเรื่องของการเก็บภาษีจากแพลตฟอร์มต่างๆไหม ว่ากลุ่มอาเซียน กลุ่มทวิภาคีเนี่ยจะมีมาตรฐานในการเก็บภาษีจากแพลตฟอร์มต่างๆ ที่สร้างรายได้มหาศาล เป็นเรื่องเดียวกันไหม ถ้าเรารวมตัวกันก็น่าจะทำให้เรากำหนดทิศทางด้านอธิปไตยด้านดิจิทัลของอาเซียนได้ อันนี้ผมคาดว่าเป็นสิ่งนี้นะครับ ต่อไปในข้อความก็บอกว่าโลกดิจิทัลนั้นจะต้องการการตอบสนองแบบรวมกลุ่ม การยืนหยัดร่วมกันคือหนทางเดียวที่จะเผชิญหน้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้อย่างเท่าเทียม อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนที่คุณกวี ได้บอกแนวทางในการที่เราจะสามารถร่วมกลุ่มกัน
อืม
และมีอำนาจในการต่อรองชนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การควบคุมอธิปไตยด้านดิจิทัลของตัวเองนะครับไม่ใช่ควบคุมโดยรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องมามีส่วนร่วม ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งจะเป็นประธานอาเซียนในปี
อืม
2026 นั้น มีศักยภาพในการนำพา เพราะว่าประชาชนเป็นหนึ่งในผู้ใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลก ที่กรุงมะนิลาเองนั้นอาจจะผลักดันกฎเกณฑ์ระดับภูมิภาคที่ให้อำนาจแก่ฐานันดรที่ 5 หรือว่า the fifth estate ที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ปกป้องสังคมจากผลกระทบที่เกินขอบเขต ซึ่งผลกระทบดังกล่าวนั้นมีอยู่แล้ว แต่ไม่ให้มันเกินขอบเขต ที่น่าสนใจสำหรับเรานะครับ Digital Vaccine Powered by DQ ก็คือว่าสิงคโปร์นั้นจะรับตำแหน่งในปี 2027 สามารถต่อยอดจากพื้นฐานนี้ด้วยความเชี่ยวชาญและอิทธิพลในฐานะศูนย์กลางดิจิทัลที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาคทำไมถึงบอกว่า reflect และตรงกับเรา
อืม
เพราะว่าเรากำหนดมาแล้วว่าภายใน 2 ปีการเท่าทันด้านดิจิทัลของพลเมืองดิจิทัลของคนไทยอย่างมีคุณภาพนะครับจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะในความพร้อมด้าน digitally ready แต่ AI readiness ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการของเราที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน ว่าด้วยโรงเรียนต่างๆ ที่เราเข้าไปเยี่ยมเยือนเนี่ยเขาจะมีแพลตฟอร์มของทางกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคม แล้วก็แพลตฟอร์มของทาง Digital Vaccine Powered by DQ เนี่ยในการที่จะเสริมสร้างสมรรถนะ โดยเฉพาะหัวข้อต่างๆ ที่เราร่วมกับทางสสส เช่นเรื่องการเข้าใจว่าอัลกอริทึมมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์เราอย่างไร ในโครงการ YDC ซึ่งจัสตินกับเหล่าสมาชิกของสมาคมเองนั้นก็ลงพื้นที่กันไป ดังนั้นข้อสรุปก็คือว่าหากอาเซียนไม่ลงมือ อุดมการณ์แห่งฉันทามติจะถูกแทนที่ด้วยตรรกะของอำนาจบริษัท CEO และคณะกรรมการ ซึ่งจะเป็นผู้กำหนดนะครับอนาคตดิจิทัลของภูมิภาคนี้ ดังนั้นอาเซียนต้องเข้าควบคุมก่อนที่จะถูกครอบงำเป็นเช่นนี้อยู่จัสตินคิดว่ายังไงบ้าง
ครับ
ในช่วงท้ายนี้จะส่งท้ายไปก่อน
ถ้าส่งท้ายง่ายๆ คือ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ digital sovereignty หรืออธิปไตยทางดิจิทัลของประเทศไทยนะ ทิศทางที่ดีก็คือ PDPA อันเนี้ยคือเป็นก้าวแรกของเรานะ
อืม
ซึ่งก็มีมาหลายปีแล้วนะ ผมว่ามันควรก็จะอัปเดตเพิ่มขึ้นหรือว่ามีอะไรใหม่ขึ้น
อืม เรื่องของ PDPA เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
เพราะว่าลักษณะการเป็นอธิปไตยทางด้านดิจิทัลของประเทศไทย
ความโปร่งใสอืม
ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงาน ทางสตชทางกระทรวงดีและหน่วยงานอื่นๆ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยที่เขาดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขามีแผนการระยะสั้นและระยะยาว
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธรรมาภิบาลทางด้าน AI นะครับเรื่องของสุขภาพทางด้านดิจิทัล แบบไทยๆอ่ะเรามีมาตรฐานของเราอยู่ เรามาช้ากว่าแต่จะดังกว่า เพราะว่าเรามีพื้นฐานและ infrastructure ไม่ใช่เฉพาะทางด้านการเชื่อมโยงการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
อืม
แต่ว่า infrastructure ทางด้านความคิดว่าถ้าเราจะรักษาอธิปไตยทางด้านดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยเราต้องสร้างพื้นฐานทางด้านธรรมาภิบาลจริยธรรมศีลธรรม
อืม
รวมไปถึงเรื่องของข้อมูลส่วนตัวความปลอดภัยและอื่นๆ ซึ่งเรามีผิดพลาดบ้างนะฮะเกิดอุบัติเหตุบ้างในอดีต
อืมอืม
แต่ว่าเราก็มากันถูกทาง ซึ่งในส่วนที่ผมบอกว่า เราในฐานะที่เป็นประชาชน เราเป็นสมาคมที่มีสื่อเป็นของตัวเองด้วยเนี่ยและเราเป็นกลุ่ม Digital Intelligence ที่มี Digital Vaccine Powered by DQ ซึ่งเป็นมาตรฐานโลกอยู่แล้วเนี่ยเราจึงนำพาสิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยบริบทและหน้าที่ของการเป็นประชาชนคนหนึ่ง เป็นคนของประชาชนด้วยเนี่ยในการที่จะเติมเต็มให้คนไทยได้เท่าทันและรู้ว่านี่คือสาระสำคัญอย่างหนึ่ง
อือฮึ
และประเทศไทยในมุมของหน่วยงานภาครัฐนั้น ก็รับผิดชอบและก็ดำเนินการมาจัสตินมีความเห็นว่ายังไงบ้างอะ
ก็ถ้าพูดรวมๆนะ
อืม
ในเรื่องของ Digital Sovereignty หรืออธิปไตยของประเทศไทยนะ ที่ดีนะดิจิทัลนะ คือในเรื่องของ Single Gateway กับ PDPA คือเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเลยว่าอันไหนที่ดีกับอันไหนที่ไม่ดี ทุกคนก็มีความคิดเห็นที่ negative กับ Single Gateway ซึ่งเข้าใจได้ เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมันโดนคอขวด ทุกอย่างมันต้องผ่าน Gateway หนึ่ง ซึ่งข้อมูลของคนเราก็ไม่มีเรื่องของ protection คือถ้าวันหนึ่งอ่ะ Single Gateway เนี่ยถูกโจมตีนะ ก็เรียบร้อย
ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของ PDPA นะ
อืม
อันเนี้ยคือ Digital Sovereignty หรืออธิปไตยทางดิจิทัลที่ถูกต้องเหมือนยุโรปเลย
อืม
เพราะว่ามันเรื่องของป้องกัน Data ของคน it's for the people สำหรับพลเมืองของคนประเทศไทยละกันอันเนี้ยคือตัวอย่างที่ดีแล้วก็ก้าวหน้าที่ดี
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ซึ่ง มีมาหลายปีแล้ว อยากเห็นการก้าวหน้าอันใหม่ของทางประเทศไทยในเรื่องของ Digital Sovereignty ครับ
เห็นได้แน่นอนเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะพลาดท่ามาก่อนหน้านี้พลาดท่าจากการที่เราไปเป็นก็ไปสมัครสมาชิกไปทำนู้นทำนี่ปุ๊บจนข้อมูลส่วนตัวเรากลายเป็นไปเป็นสินค้า
อืม ครับ ครับ
ในการค้าขายเชิงการตลาดการทำโฆษณา แล้วก็บังคับให้ประเทศอย่างบางประเทศเนี่ยหันมาให้ความสำคัญในเรื่องของการโพสต์ สิ่งนั้นสิ่งนี้จนเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเรารู้เท่าทัน ถ้าเราเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีมาตรฐานอย่างที่เราขับเคลื่อนอยู่ในเวลานี้ ในปี 2027 เราเคยพูดไว้ว่าพันธกิจของเราคือสร้างพลเมืองดิจิทัลที่ดีและมีคุณภาพ 50,000 คน เวลานี้เนี่ยสมาชิกของเราที่เป็นสมาชิกโดยรวมนะอยู่ที่ 19,000 หรือเกือบ 20,000 คนแล้ว และน้องๆที่ได้เป็นผ่านการเป็นพลเมืองดิจิทัล คุณคืออนาคตของชาติ และจะเป็นคนที่จะต้องรองรับวิธีคิดและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ และทั้งหมดนี้ 3 ตอนถ้ายังดูไม่ครบถ้วน อยากมีส่วนร่วมเข้าไปตอบใน article ที่อยู่ในเว็บไซต์ digitalvaccine.me ก็ได้ เพราะว่าข้อมูลที่น้อง ๆ ที่จะให้มา หรือว่าคุณครูที่ให้มาเนี่ยสามารถมาเป็นเนื้อหาในการเรียนการสอนที่เราจะผลิตขึ้นมาเป็นเนื้อหาที่เราจะส่งต่อไปให้ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยต่อไปนั่นคือความตั้งใจของเรา ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
ครับ
อย่าลืมครับ คอมเมนต์เข้ามาสะสมคะแนนแล้วก็เราก็มีหมวกที่จะแจกให้มีจำนวนจำกัดนะครับวันนี้จอห์นกับจัสตินขอลาไปก่อนครับ